คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ ก็มีการจัดเลี้ยงอาหารกลางวันแด่ผู้ด้อยโอกาสที่เข้ามาพักที่อาคารเย็นศิระ เพื่อรอรับการรักษาที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ค่ะ วันนี้นะคะที่อาคารเย็นศิระวัดโคกนาว อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา บุคลากรคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ นำโดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์พุทธิศักดิ์พุทธวิบูลย์นะคะ คณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้จัดเลี้ยงอาหารกลางวันแด่ผู้ด้อยโอกาสที่เข้ามาพักที่อาคารเย็นศิระ เพื่อรอรับการรักษาที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ พร้อมกันนี้นะคะยังได้บริจาคเสื่อหมอนแล้วก็ผ้าห่มค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการนะคะ แล้วก็ต้องใช้เมื่อเข้ามาพักที่นี่ค่ะ ทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงนลินีโกวิทโกวิทวนาวงศ์นะคะ ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายบริหารก็บอกว่าการจัดเลี้ยงอาหารผู้ป่วยและญาติที่อาคารเย็นศิระในครั้งนี้ จัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งพระองค์ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์นะคะ เพื่อเป็นทุนเริ่มต้นในการก่อสร้างที่พักให้แก่ผู้ป่วยโรคมะเร็ง แล้วก็โรคเรื้อรังต่างๆ รวมไปถึงญาติที่มาเฝ้าด้วยค่ะ ในพื้นที่ของ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้นะคะ ผู้ป่วยทั้งหลายก็มักเดินทางมาพักที่นี่นะคะ ก็มีผู้ป่วยมารับบริการรักษานะคะ แล้วก็มาพักฟื้นที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์กันเป็นจำนวนมากค่ะ ปัจจุบันนะคะมีอาคารอยู่สองหลังด้วยกันนะคะ สามารถรองรับผู้ป่วยแล้วก็ญาติที่เข้ามาพักพิงนะคะ ยามเจ็บไข้ได้ป่วยจำนวน หนึ่งแสนแปดหมื่น คนต่อปี หรือประมาณ ห้าร้อย คนต่อวันค่ะ เดี๋ยวเรามีเสียงให้สัมภาษณ์นะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงนลินีโกวิทวนาวงศ์ ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายบริหารนะคะ ในการจัดงานครั้งนี้ค่ะ
กิจกรรมที่คณะแพทยศาสตร์ทำในวันนี้นะคะก็คือการที่ให้ทางผู้บริหารแล้วก็บุคลากรของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เนี่ยได้มีโอกาสมาร่วมเลี้ยงอาหารแล้วก็บริจาคสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นให้กับญาติแล้วก็ผู้ป่วยที่ขาดโอกาสนะคะเนื่องจากว่า ในช่วงที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเราสวรรคตเนี่ย เราทราบว่าทุกภาคส่วนพสกนิกรมีความเศร้าโศกเสียใจและอยากจะทำอะไรเพื่อ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านซึ่งทางคณะแพทยศาสตร์เราก็ได้จัดทำทั้งการสวดมนต์ในช่วงเวลากลางคืนนะคะทำวัดเย็นการเจริญภาวนานะคะแล้วก็การทำบุญตักบาตรในช่วงตอนเช้ามีทั้งการทำบุญมีทั้งการภาวนาเพื่อ ถวายเป็นพระราชกุศล ดังนั้นในวันนี้เราก็เลยถือโอกาสได้ทำทานร่วมด้วยให้กับผู้ด้อยโอกาส เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านเหมือนกัน ซึ่งอาคารเย็นศิระเนี่ยเป็นอาคารที่สร้างขึ้นมาด้วยวัตถุประสงค์เพื่อให้ ผู้ป่วยและญาติที่ไม่สามารถมีค่าใช้จ่ายในเรื่องที่พักได้ แล้วก็ต้องมา รักษาต่อเนื่องที่โรงพยาบาลเป็นระยะเวลานาน อาคารนี้ก็จะช่วยเหลือผู้ป่วยและญาติตรงจุดนี้ได้เยอะ โดยในการสร้างอาคารครั้งแรก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ได้ ถวายพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เปรียบเสมือนเป็นเงินก้นถุง